ก็องค์ละ 100 ไง สององค์ก็ 200
สององค์ก็ 300 อ่ะ หนูเอาน้ำมาไปไว้ใน
มีอ่ะ เย็นๆ
ใช่
แล้วนี่หว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆ ทุกท่าน พญาครุฑ รวยทันใจ
ใจฉัน
สวัสดีค่ะ พี่สมภพ สวัสดีค่ะ พี่ๆ ทุกท่าน อันนี้เป็นรุ่นอุดม อุดมโพ อุดม พิธีพุทธาภิเษก หลวงปู่ทวด กล่องละ 200 จ้ะ มีสององค์ มีผู้โดยสารทุกที ว้าย ขับรถดีๆ นะพี่ นี่จ้า หลวงปู่ทวด แสงคาถาล้านนาคม มีองค์เล็กกับองค์ใหญ่ มีองค์ใหญ่ องค์เล็ก 200 จ้ะ สวัสดีค่ะ คนดูเจ็ดท่าน อันนี้หลวงปู่ทวดนะจ๊ะ กล่องละ 200 ต่อไป ต่อไปอะไรดี พญาครุฑ มหาเศรษฐี รวยทันใจ 100 100องค์ละ100ทุกสายเลยจ้า อันนี้หลวงพ่อขันที วัดป่าม่วง ภูเรือ โห เองไลฟ์สด
อีกไหม
สวัสดีค่ะ คนดู11ท่าน หลวงพ่ออะไร
เกลืออะไรอยู่ข้างล่าง
อันนี้หลวงปู่ทิม
ไปหาพ่อมึงดีกว่า
ออกปี18หลวงปู่ทิม ออกปี18คอมเมนต์ขึ้นมา
คอมเมนต์ไม่ขึ้น
ทักทาย สวัสดีค่ะ อันนี้หลวงปู่ทิมออกปี18สวัสดีค่ะพี่เจที อันนี้หลวงปู่ทิมออกปี18 100 บาท องค์ละ100นะจ๊ะ หลวงปู่ทิมออกปี18ต่อไป หลวงพ่อเพชรมีชัย วัดมหาธาตุ100
ทำไมกูต้องมีตัวกำลังขึ้น
คนดูไปไหนหมดเนี่ย เงียบ แปลภาษาไง คอมเมนต์ขึ้นขึ้นขึ้น สวัสดีคนดู16ท่านจ้า องค์ละ100จ้า อันนี้หลวงพ่อพัด เจริญพร หลวงพ่อพัด ออกปี66ลงยาจีวร ชุบทองพ่นทราย ลงยาจีวร สะท้อนแสง จัดสร้าง59องค์ คนซื้อหนูไปไหนหมดเนี่ย
คนแก่ อุ้ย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 ไม่ใช่เลย ไม่ใช่
คนซื้อหนูไปไหนหมดดี ต่อไปเนี่ยหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่สุข ข้างหลังเป็นกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์
มีแค่นั้นเหรอ มีน้อยนะจ๊ะวันนี้
มีน้อยนะพี่บอกเลย องค์ละ100ต่อไปเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวด มีสององค์ กล่องละ200มีหลานเตารีดกับ ข้างหลังเป็นจตุคามข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวด
คนเป็นแม่ขึ้นเหรอวะ ก็ดูตรงไหนวะคอมเมนต์
ขึ้นหนูขึ้นอะ แต่คนดูหนูหายไปไหนหมดเนี่ย หืม หืม นี่ยังไม่เลิกงานกัน อันนี้เป็น วัดระฆังโฆสิตาราม หลวงปู่ทิม โรยผงตะไบทอง200 200ไปไหนกันหมด
เราไล่วันก็ทุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวเราไลฟ์ใหม่สักเกือบ2 ทุ่ม เราไลฟ์ไวมากเลยนะ ทุ่ม 19หรือจะไลฟ์2 ทุ่ม
มันจะเป็นไรไหม
มันก็ไม่เป็นไร คนดูไม่มีอ่ะ พี่13ท่านเนี่ยมีลูกค้าเก่าหนูมั่งไหมเนี่ย <laughs> มีไหมอ่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม มีไหมมีไหม หรือจะลองไลฟ์
ขึ้นก็ลงใหม่
2 ทุ่ม ไหม
ลงแล้วขึ้นใหม่
ไม่มีคอมเมนต์ใครเลยอะ